กิจกรรมสวดมนต์ความเพียนพระกิ่งภัยรีพินาศส,สวัสทิศิลารหัสศูนครั้งที่8วันที่8เดือน5้ปีสองพั ที่พฤษภาคมาพมุทธศักราช2568าเป็นวันที่8ที่ข้าพเจ้านายสวัสดิศิลาขอถวายเสียงสวดสาธยายประสูตรพระปรลิตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงทั้งมั่นมีสติละมีสติละเล,ลิกได้มีสมาธิจะจ่อแน่ขลัก พยัญชนะในพทสวดจากต่อเนื่องด้วยเธออะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุททะภะคะวันตังอภิวาเทมิสวาสาโตภะคะวาตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะพังโฆสังฆังนะมามีพุดปูชาระไกณีพินาศอระหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปนินิพุทโตผูเนหิธรามาโนธานิปารามีหิจะติสติยาวาชิวังอหังพุทัง ธรรมังสร้างขังสารนังขะโตปูเชมิรัตนณตยังธรรมังจารามิโสธินาบทสวดชุมนุมเทวดาสมัญตาจักวาเรสุอัตตระคัจฉันตุเทวตาสัทธัรมนุนิ สักุนันสสัคทสักเี่กามจะรู้เปทีริสิคารัเรันตาลิเควิมาีอีเตรเทสะามกวาคัเนเวตุมีเขเต ภมิจจยันตูเทวาชลาธารวิสเมียขคันทัปปนาคาติขันตาสันติเกยรตมุนีวรวัจนะสาธุเมสุนันตุธรรมสวรรคโลยัมพาทันตาธรรมสวรรคโลยัมพาทัน यं भ न मोतसा भगवतो रहतो सम्मा सम्भुटसा न मोतसा भगवतो रहतो सम्मा सम्भुट นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรานังขัตตฌามิธรรมังสรานังขัตฌามิสังฆังสรานังขัตฌามิทุติยัมปีุทธังสรานังขัตฌามิทุติยัมปีธรรมังสรานังขัตฌามิทุติยัมปีสังฆังสรานังขัตฌามิทุติยัมปี พุทังสารนังคัตถามิตติยามเียธรรมสรนังขัตถามิตติยามเียรสังทังสารนังคัตถามีนาทิเมสารนังอนยังพุทโธมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนัสโิเมหุนตุสัพทานาทิเมสรนังอันยังธรรมมีสรนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนัสโิเมหุนตุสัพทา นาทิเมสาราณังอันยังสังโฆเมสาราณังวะรังเอเตนะสัจวัตเชนะโสติเมหุมตุสัพพะทาโกสวดิรัตนะปะชามะคาถา พุทธังนัเมรัตนาพุทธสรีราชิตังทามังมัตนัเมรัตนาพุทธสิวิสุทธิสารังสังขังนัเมรัตนาพุทธสุสีราธิเธอตังนัเมติรัตนังรัตนตายาวังสัมมาสมโมสสริตาวัตฑูวิเศษสัพุตังอัญโยยานุตา ภุณาโยควาสัพพวัตตังอสุมิตัยัมปิหิเบตเทวยะธาติทันเถเอกังวินาตาทิตาเรสัมมะสัมภเวนาโลเกกระทาจีจาจิเรนจ่าปะตุภูตังธรรมทีระยานวิสยังอติสุสทัสสะทัง วินยูหีปันทิตาชนีหีวิชัดยรูปังโลกัมหีเกหีเจกทันจูปัลภณียะภณียังเกสันเจสุทุวิธิตังคุณกายตายะนาเมหีเยวาชนะตายะสุวิสุตัมเพีสมุปัสสตังมนสี สุทธะภาษาทธานังปุญญาติกานามสมุทตสมะปุณณภูมังทุกขาปมุจฉนามุขะสารนังคาตังปูชาทะเหสุปรมังอภิภูชนยังนิพพานาสัจิจิยายุปนิสสัตยังสัมมากิเลสัมมะละ โสธนาสิทธิยาจาสาธุเิยอัตถสุขเรหุสาเรหุปเสวนียังปานิจจสัรนังธรรมนิยมีวะตสมาหิตังทีระทานังสารนังขตัมหะรัตินทิวังขณะนิสุมนาสมานา พุชิมาจาติสัตังสุปัสสนจิตตาสัทธานุปาริสริยาสทารตาจะกุญเญาณตถาสุคเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจาสาทาปิสุวัติหัตัวโยเจธาธรรมวินัยยมิปมานพุตัวโลกุตระ Pisamyonya tu Supo chang, taso panisya cayaya ayam untuk watu teye parikito supasa makaro. Nama karsit katha. โยจักุมาโมหะมะลาประกัศโผประกัศโถสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมารัสสะภาษาวินิโมจะยันโตปาเปสิเมังชนะนตังวินันยังพุทธังวรันตังศิรสาณามีโลกาสะนาทันจาวินายกันจาตันเตชะสาเตชยัสิทธิห์ตัว สัพพันตรายายจวินา์เสม็นตัวธรรมโมใชยทัชโยโยวิยะตัสสะตัสถุทัสเสเสโลคสาวิสุทธิมาคังนิยานิโกธรรมธรัสาธาดีสาธาวโหสันติกโรสุขินโนธรรมังวรันตังสิระสานามีโมหะปทาลังอุปสันตธาหัง สันเตชะสาเตชยสิทธิหูวตัวสัพพันตรายาจวินาเสมินตัวสถธรรมเสนาสุขตานุโคโยโลกะสาปปุปปากิเลสติเขตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวาคาตาตธรรมมังวิธิตังกโรติ สังขังวรันตังสิรสานามีพุทธานุพุทธังสัมมาสีลาทิฏเกงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายายจวินาสเมินตัวบทสวดมนการอัธิกะคาถานะโมอะระโตสัมมาสัมพุทธัสสะมหาสิโน นะโมอุตมัธรรมสาสวะคาตเสวะเตนิทะนะโมมหาสังฆสาพิวิสุทธาสิระติทินอะโมมาตายรัตทัสสารัตนตยาสาสาทุกังนะโมุมกาติตาสัสสาวุตตายาสเปะ namo ุการปปภาเวนวิคชนตุปัฏฐา नमोकारेन सुवर्ति होन्तु सपदा नमोकार स देशेन विधिं हि होमि तेशवा